สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยูสกัดจากหญ้ารีแพรและว่านชักมดลูก เข้มข้นกลิ่นหอมถูกใจ
กลับเข้าสู่รายการรวย24ชั่วโมงกับผมกายวลินอีกครั้งครับ คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะ ความคิดนี่คับแคบ คับแคบมากๆบางทีเราอยู่กับคนหมู่มากเนี่ยนะ จิตใจต้องกว้างขวางพอสมควรนะ แต่กว้างจนโอ้โหแบบหลุดโลกไปเลย ก็ไปไม่รอด ความคิดเนี่ย ให้มันอยู่พอดีพอดี คนทำเครือข่ายขายตรงนี่จำไว้เลย พยายามยึดมั่นถือมั่นกับ ทฤษฎีแนวทางของพระพุทธเจ้าให้ได้ ถือตรงนี้เป็นแก่นสารเลยนะ ก็คือเดินสายกลาง อันไหนที่มันเวอร์สุดโต่ง ต้องดึงตัวเองกลับมา อันไหนที่มันหย่อนเกินไปต้องดึงให้เรามา ตึงหน่อย เนี่ยสำคัญมากเลย เพราะถ้าเกิดเราแบบนั้นนะเราจะไม่สำเร็จไง บางคนเนี่ยนะ ไปดูแต่เรื่องผลประโยชน์มากเกินไป โอ้โหว่าใครพูดอะไรมาบอกว่าลงทุนเท่านี้จะได้เงินเท่านี้ดูไม่ได้ดูว่ากว่าจะได้เงินมามันต้องใช้วิธีการแบบไหน ไม่ได้ดูรายละเอียดหลับหูหลับตาลง เวลาคน present มันก็พูดดีๆอย่างเดียวอะพูดง่ายมากเลยเพราะไอ้พูดเนี่ย ไปถึงสวรรค์นรกภายในผมว่าไม่ถึง3 วินาทีอะ เร็วมากเลยพูดเนี่ยแต่เวลาทำงานหรือปฏิบัติจริงๆนะมันมีขั้นมีตอนของมัน เห็นไหมคือเราไปเชื่อในสิ่งที่มันง่ายๆแต่เวลาเอาไปปฏิบัติเอาไปทำจริงๆเนี่ยโอ้โหทำไมมันยากอย่างนี้ ก็คุณเป็นคนหูเบาใจง่าย มันถึงได้เป็นแบบนั้นไง เชื่อง่ายดูคิดว่ามันจะได้มาเงินมาง่ายๆรวยง่ายๆโดยที่คุณไม่ออกแรงไม่ทำงานเลยอย่างนี้ มันจะเป็นไปได้ไง ถ้าเขาจัดฉากให้อะมันเป็นไปได้ไงสร้างภาพจัดฉากเขาเรียกว่าสร้างกลลวง มันเป็นไปได้ แล้วเขาจะสร้างภาพกลลวงให้คุณไปได้อีกสักกี่วันกี่เดือนน่ะ สักพักหนึ่งมันก็อยู่ในโลกความเป็นจริง ก็คือคุณต้องทำเองไง เห็นไหม การทำงานทุกงานเลยนะ เราต้องทำเอง มันถึงจะได้เงินมา เนี่ยจริงไหม มันต้องทำเอง นะ อย่างผู้บริหารเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้บริหารคุณไม่บริหารเลยอย่างนี้ ก็การบริหารก็คือการทำงานการบริหารการคิดแล้วพูดวางแผนมันก็เรียกว่าการทำงาน บางคนอาจจะใช้แรงทำ บริหารวางแผนเรียบร้อยนะไอ้นี่มันช่วยไปแบกนั่นหน่อยสิ ก็เรียกว่าทำงานแต่ละคนก็ทำหน้าที่ตัวเองไง ไม่ใช่การบริหารจะต้องมาแบกด้วยนะเฮ้ยบริหารคิดเรียบร้อยเดี๋ยวกูไปแบกเอง เป็นเจ้านายลูกน้องเองอันนั้นมันก็ได้ แต่ขุดหลุมไง บริหารเอง ขุดหลุมฝังเสาอะไรก็ว่าไปทำรั้วอาจจะพอได้อยู่ นี่เราต้องเข้าใจบทบาทแนวคิดแนวการกระทำของตัวเราและคนรอบข้าง สำคัญเลยคือการเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นหัวใจหลักๆอันดับต้นๆเลยนะของคนที่อยู่ในระบบเครือข่ายขายตรงเนี่ย ถ้าพื้นฐานไม่เข้าใจ ของกันและกันแล้วมันไปด้วยกันยากเพราะอาชีพแบบนี้นะมันต้องอาศัยสายสัมพันธ์ที่มีมิตรภาพที่ดีต่อกันจริงๆประเภท ปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลหลอกลวงคนเมนวันมันถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่เดินได้ไม่นาน ในที่สุดมันก็ไปไม่รอดแป๊ก ตีหัวเข้าบ้าน3 เดือน6 เดือนปีหนึ่ง ย้ายแล้วย้ายแล้ว ผมเห็นผู้นำหลายคนนะ เพิ่มแป๊บเดียวย้าย3ค่ายแล้ว ยังงงอยู่เลยเนี่ย จริงๆนะ ภายใน3 เดือนโหย้าย3ค่ายแล้ว <laughs> ถามว่าจะสำเร็จไหม คุณไม่มีทางสำเร็จ ได้แต่หลอกตัวเองไปวันๆหลอกคนอื่นไปวันๆนะแต่สำเร็จที่แท้จริงคุณไม่มีทางสำเร็จหรอก เพราะความสำเร็จมันต้องสร้างหลักปักฐาน ใช้เวลาอันสมควรสร้างหลักปักฐาน ไม่ใช่ทำไปแป๊บไปแล้ว ไม่เอาแล้ว ใครเคยเป็นแบบนี้มั่ง ถ้าเป็นนะเปลี่ยนใหม่ ถามคำเดียวย้อนถามตัวเองคำเดียวนะเอ๊ะเราเป็นแบบนี้มา3 ปี5 ปีแล้ว เรารวยขึ้นไหม ถ้ารวยขึ้นก็ทำต่อไปแต่ เชื่อเถอะร้อยทั้งร้อยจนลงทุกคนทุกคน3 เดือน6 เดือนย้ายอีกแล้ว 2-3 ค่ายย้ายอีกแล้ว ย้ายไปอยู่ค่ายนี้โอ้พูดดีทุกอย่างเลยอีก2 เดือนไปอยู่ค่ายใหม่ดีอีกแล้ว คุณจะบ้าหรือเปล่า ใช่ไหม แสดงว่าคุณนี่เป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง ผมบอกเลยไม่ได้เรื่องไง ไม่ได้เรื่องทางด้านความคิดนะ และการกระทำด้วย ถ้าไม่ปรับนะโอกาสสำเร็จ เป็นศูนย์ ไม่มีทางไง ไม่มีทางไงทำท่าเยอะๆไม่มีทางเห็นไหม ต้องปรับตัวเอง เราต้องปรับตัวเองรู้แล้วมันโอ้ทำมาตั้ง3 ปี5 ปีแล้วแบบเดิมๆนะมันก็ไม่รวยทีก็แสดงว่าเราเนี่ยผิด ไม่ได้ถูกต้องอะไรเลยวิธีการเราเนี่ยก็ต้องปรับตัวเองมันแก้ได้บอกแล้วแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองไม่ได้เสียตังค์ ไม่ได้เอาเงินไปซื้อดิไม่ได้เอารถไปจำนองเอาบ้านไปจำนำเนี่ยใช่ไหมแล้วค่อยมาซื้อการเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยปรับตัวเองหน่อยมันไม่มี บางทีหลักสูตรฝึกอบรมเลยนะโดยเฉพาะคนเข้าใหม่นะแม่ทีมบางคนใจดีจะตายไป ออกบัตรให้ก่อนด้วย 1,500 ใช่ไหมบางคนอ่ะค่าบัตร 2,000 ออก 1,000 คุณออก 1,000 นะ เดี๋ยวพี่ช่วยออก 1,000 นะเห็นไหมใจดีจะตายไปอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ใฝ่รู้หรือไม่ เนี่ยเคล็ดลับ ในการ เปิดใจกว้างอย่าไปคิดแคบเกินไปแต่อย่ากว้างหลุดโลก คือคนเครือข่ายใครต้องพยายามเดินสายกลาง กลางบวกไม่ใช่กลางลบนะกลางในเชิงบวกนะ เราจะค้นพบความสำเร็จที่แท้จริงไม่หลอกตัวเองไปวันๆรายการรวย24ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมาผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ